สวัสดีครับพี่โอ๋นิติเทพช่องโอเคนิติเทพยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรโรมนะครับเมื่อหลายพันปีที่แล้วมีจักรพรรดิที่เลื่องชื่อลือไกลรวบรวมโรมให้เป็นปึกแผ่นใหญ่โตนะครับคนนี้ไม่ใช่เราจะมาดูดาราทีละคนกันก่อนวันนี้พี่โอมารอบสื่อมวลชนที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์สยามพารากอนครับมากับพี่หนุ่มพี่หนุ่มเป็นคนถ่ายยืนอยู่ข้างหลังนี้นะครับพี่หนุ่มทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
ครับพี่หนุ่มตอนแรกพี่โอเอาขาตั้งกล้องมาแล้วล่ะพี่หนุ่มบอกว่าเอามือถืออย่างนี้ดีกว่าเราก็จะคุยกันถึงหนังที่เราดูแล้วรู้สึกสนุกมากตอนแรกที่เราเห็นตัวอย่างเมื่อประมาณหลายเดือนก่อนนะตอนนั้น มันก็เหมือนกับว่าเป็นหนังจักรๆวงๆหนังสู้รบธรรมดาซึ่งพี่โอต้องยอมรับต้องขอสารภาพเลยว่าเมื่อปี 2000 ตอนที่มี Gladiator ภาคหนึ่งที่รัสเซลโครเป็นผู้แสดงนำซึ่งตอนนี้เขากำลังอยู่เมืองไทยเนี่ย รัสเซลโครมาเพิ่งมาหาเจ๊ไฝ เจ๊ไฝผัดไทยนะครับแต่ว่าวันนี้รัสเซลโครไม่ได้มาด้วยแต่รัสเซลโครมีผู้ชมถามว่ามีมาปรากฏตัวในเรื่องนี้ด้วยหรือไม่อันนี้ต้องบอกว่ามีการอ้างถึงนะครับมีการอ้างถึงแต่ว่าจะมีภาพเขาให้เห็นหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นการ spoil นะถ้าจะบอกไปให้คุณผู้ชมไปดูเอาเอง แต่เรื่องมันต่อกันมันไม่ใช่คนละเรื่องคนละตอนกันคือมันเป็นอาณาจักรเดียวกันที่มีเนื้อหาต่อกันเลยว่าหมดยุคของรัสเซลโครไปตอนนั้นนะครับแม็กซิมัสก็มาสู่ยุคของอาณาจักรที่เป็นทรราชจักรพรรดิมี2องค์อันนี้พี่โอก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจักรพรรดิสามารถมีคู่พร้อมกันได้หรือเปล่าแต่ในอดีตก็เคยมีหลายอาณาจักรนะที่มีจักรพรรดิหรือมี กษัตริย์พร้อมกัน2องค์ใช่ไหมอันนี้เราก็พอที่จะรับรู้แต่สิ่งที่พี่โอไม่ได้หาข้อมูลก่อนนี้พี่โอต้องขออภัยเพราะว่าเรื่องนี้มันเป็นภาพยนตร์และเมื่อเป็นภาพยนตร์ที่เป็นภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์ที่ทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานทำให้เรามีอารมณ์ร่วมเต็มที่เนี่ยการที่เราจะมีอารมณ์ร่วมเต็มที่เราจะต้องไม่รู้อะไรมาก่อนเลยถ้าเราไม่รู้อะไรมาก่อนเลยแล้วเราจะสนุกมากเพราะฉะนั้นพี่โอก็ไม่เจาะไม่หาข้อมูลรู้แค่เนี้ยรู้แค่ดาราผู้กำกับรู้แต่ว่าผู้กำกับริดลีย์สกอตคนเดิมนะครับอายุตอนนี้84หรือ87แล้วเนี่ยอายุขนาดนี้แล้วทำภาพยนตร์ได้ถึงขนาดนี้ แล้วที่รับรู้เบื้องต้นคือหนังเรื่องนี้เป็นหนังฟอร์มยักษ์มากน่าจะลงทุนสูงกว่า200ล้านเหรียญสหรัฐใครที่มีข้อมูลตรงนี้ก็อธิบายเพิ่มเติมได้นะครับแล้วเขาคาดกันว่าก่อนหน้าที่นักวิจารณ์จะได้ดูเนี่ยเขาคิดว่าหนังเรื่องนี้อาจจะไม่ทำเงินก็ได้เพราะว่าลงทุนสูงเกินแล้วก็ดารานี่คือพระเอกพอลเมสเซลคือรัศมีไม่ได้เท่ารัสเซลโครของภาคที่แล้วเลยอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับแต่ว่าตัวรองลงมาเนี่ยเปโดรปาสกาลซึ่งเป็นเล่นเป็นแม่ทัพคนนี้เริ่มพอที่จะมีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาบ้างและคนที่ดังที่สุดในเรื่องที่พี่โอรู้จักที่พี่โอติดตามผลงานเขามาตลอดเลยแดนเซลวอชิงตันนะครับลูกชายของเขาก็เป็นพระเอกไปแล้วเรื่องเทเน็ตตัวพ่อก็ยังคงมีรัศมีที่แข็งแกร่งแบบยอดเยี่ยมที่สุดคือพี่โอ คนนี้จะบอกว่าแสดงดีมากๆตีบทแตกละเอียดมากคือออกมาแต่ละฉากแต่ละตอนนะกินขาดคนอื่นขโมยซีนคนอื่นหมดเลยคนอื่นดูแบบ drop ด้อยลงไปเลยแม้แต่ตัวพระเอกเองนะ เราพี่โอรู้สึกได้ว่าอย่างนั้นนะครับพระเอกไม่ใช่ว่าจะเล่นไม่ดีแต่พี่โอมีความรู้สึกว่า เนี่ย ดูแววตาดูสีหน้าท่าทาง ดู พี่หนุ่มพูดไม่ได้เหรือพี่หนุ่ม
จ้องหน้าดิพี่ผมมองหน้าดิเออสู้กับเขาหน่อยเอาเรื่องหน่อยเอาเรื่องหน่อย
อ๋อ เนี่ย
มองตาเขาเลยลุยเปล่า
อย่างนี้ได้ไหม สู้กันหน่อยสู้กันหน่อย
แค่จมูกอะไรติดจมูก
ฮะสีหน้าแววตาท่าทางของเขาบางครั้งเนี่ยมี inner โดยที่ไม่ต้องมีคำพูดใดๆเลย
นี่ดูจากการสื่อเห็นไหม
คนนี้พี่โอดูแล้วพี่โอรู้สึกว่าแดนเซลวอชิงตันควรจะได้รับการเข้าชิงออสการ์จากเรื่องนี้นะครับครั้งที่แล้ว
เนี่ยขนาดผม ถ่ายแค่ตานะเห็นถึงเรื่องราวเลย เขาสื่อออกมาได้ดีนี่นักแสดง
เพราะครั้งที่แล้วมีรัสเซลโคกับวาคินฟินิกซ์ที่เป็นพระเอกโจ๊กเกอร์เขาเข้าชิงทั้งคู่แล้วรัสเซลโคได้แล้วก็ได้รางวัลภาพยนตร์ยอดเยี่ยมได้รู้สึกจะได้
อืม ครับ
4-5 ตัวนะจำไม่ค่อยได้แล้วแต่ว่า
ได้อะไรครับสี่ห้าตัว
ได้ออสการ์
นึกว่าลูกแมว
คือตอนนั้นจะบอกว่า ในยุคนั้นเนี่ยยุคเมื่อ 2,000 ปีที่แล้วเอ้ยไม่ใช่ยุคปี 2000 เนี่ยพี่โอยังไม่ค่อยถูกใจกับภาคแรกเท่าไหร่คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราเป็นคนจิตใจอ่อนไหวบอบบางนะครับแต่พอมาดูภาคนี้หลังจากที่เราเริ่มทำ YouTube เราเริ่มที่จะดูหนังหลากหลายขึ้นแล้วแล้วรับหนังโหดร้ายทารุณได้ทุกประเภทแล้วเรื่องนี้พอดูแล้วมันสนุกมากสนุกทุกฉากทุกตอนเลยพี่โอ อยากจะบอกว่ามันเกินคาดมากๆแล้วก็คือก่อนหน้านี้ก็เห็นแล้วว่าคะแนนของนักวิจารณ์ที่ดูแล้วให้สูงเกินกว่า7แทบทุกสำนักโดยเฉลี่ยนะครับบางที่ก็90 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีก็ถือว่าดีทั้งเว็บมะเขือระวังเหยียบสายไฟเขานะเว็บมะเขือแล้วก็เว็บ IMDb ด้วยนะครับพี่โอให้เรื่องนี้ได้เลย10เต็ม10เต็มเอาไปเฉลี่ยเพิ่มเติมให้เพิ่มจากค่าเฉลี่ยทั่วไปจาก7เป็น8ได้เลยนะพี่หนุ่มให้เรื่องนี้เท่าไหร่
นะ ผมชอบสไตล์อย่างนี้แล้วก็การถ่ายทอดเรื่องราวออกมาภาพเพื่ออะไรผมให้9เลยพี่
นะฮะเล่าละเอียดพี่โอก็อยากจะให้9แหละพี่โอมีความรู้สึกว่าบางทีมันบางเบาเกินไปแล้วก็ง่ายเกินไปแต่พี่โอคิดว่าเขาทำถึงขนาดนี้แล้วนะกับผู้กำกับอายุ80แล้วเนี่ยตอนแรกในใจคิดว่าถ้ามันโหดกว่านี้มันสู้กันระห่ำกว่านี้คือล้มตายกันเป็นเบือมากกว่านี้เราอาจจะให้เต็มแต่พอมาคิดอีกทีเฮ้ยมันไม่เสียเลือดนี่ <laughs> มันก็ดีไม่ใช่เหรอ <laughs> นะอันนี้เป็นการ spoil ไปแล้วขอโทษครับ
มองในเรื่องมันเหมือนการเมืองเหมือนอะไรอย่างเงี้ยเป็นการแย่งชิงการ
ครับ ซึ่งเป็น
วางแผนการอะไรเงี้ยมันดูแล้วมันแบบไม่รกและไม่ซับซ้อนนะพี่มันเข้าใจได้ง่าย
แล้วมันก็ตรงกับ มนุษย์โลกนี้จริงๆนะ
ใช่ครับ
ที่มีเรื่องแบบนี้อยู่
ทุกยุคทุกสมัย
ทุกยุคทุกสมัยทุกที่นะครับครับคุยต่อครับครั้งนี้เมื่อกี้สักครู่นี้พี่โอก็บรรยายไปเรียบร้อยแล้วอ๋อ
ใช่
เขาเก็บอยู่
เมืองถูกทำลายนะครับตอนนี้อาณาจักรล่มสลายครับ
เขาเก็บแล้ว เขารอให้เราพูดเสร็จครับ แล้วเราก็พูด พี่โอพูดคนเดียวตรงนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะมาคุยกับพี่หนุ่มละ พี่หนุ่มเป็นยังไงครับดูระบบ 4DX
ก็สนุกดีครับเด้งดึงดังดึงดังดีนะไม่ขี่ม้าทั้งเรื่องหรือไม่ลงแม่น้ำทั้งเรื่องไม่งั้น
ไม่งั้นคงจะเปียกปอน
เมาเรือ
ครับ
<laughs> อ้วกมา
ก็พี่โอก็คงจะดูซ้ำอีกรอบหนึ่งที่ใกล้ๆบ้านดูด้วย M Pass นะครับคนที่ใช้ M Pass ก็มีสิทธิ์ที่จะดูได้น่าจะเพิ่ม20 บาทหรือไงก็ไม่รู้นะ
อืมครับ
ก็เดี๋ยวอาจจะไปขอเมเจอร์ดู IMAX อีกสักรอบหนึ่ง
ครับ
<laughs> ครับไม่เขาไม่ให้เสื้อเรา เราก็มีเสื้ออันนี้เสื้อ GQ นะครับพี่หนุ่มคือพี่โอไปงาน YouTube มาเขาเอามาให้ขาย
อืมที่ว่าได้แจกมาใช่ไหมครับ
ครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวพี่โอจะแปะ ลิงก์ไว้นะครับก็ สำหรับชาว TikTok น่าจะสั่งซื้อได้เลยเป็นไงพี่หนุ่มเรื่องนี้
ผมชอบสไตล์นี้อยู่แล้วครับหนังรบหนังโรมันอะไรอย่างเงี้ยครับ
สนุกไหม อืม
สนุกดีสำหรับผมรู้สึกอิ่ม
อืม
หลังจากที่ไม่ได้ดูหนังแบบ
<laughs> หนังฟอร์มยักษ์มานาน
ฟอร์มใหญ่ๆอย่างนี้มานานแล้วพอมาดูวันนี้รู้สึกเต็มอิ่มครับ
ครับ พี่โอชอบที่ตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมีบุคลิกภาพชัดเจนมีที่มาที่ไปชัดเจนแล้วก็
ครับ
มีความต้องการชัดเจนแล้วก็แสดงดีมากมีความรู้สึกว่าแต่ละคนที่มีบทบาทสำคัญในเรื่องนี้ มันล้วนมีอะไรอ่ะดูเป็นคนที่มีความลุ่มลึกข้างใน
อืม
นะครับแม้แต่คนที่ดูโง่เขลาเบาปัญญาก็ดูเหมือนว่าเป็นคนที่มีอะไรข้างในเหมือนกัน
แล้วก็หนังเวลาเท่าไหร่3 ชั่วโมงใช่ไหมครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง
2 ชั่วโมงครึ่ง
เราดูตั้งแต่ 2 ทุ่มเลิก 4 ทุ่มครึ่ง ครับ
เขาสามารถสื่อได้ทุกตัวละครและความต้องการของแต่ละตัวให้เราเคลียร์หมดอะในเรื่องเนี้ย
อืม ครับ
ไม่ได้ตัดทิ้งอะไรออกไป
อืม ก็พี่หนุ่มให้9คะแนนพี่โอให้ 10คะแนนเต็ม
ผมไม่ก้าวครับ
นะครับก็ที่จริงก็เราพอหนังเขาให้เราเกินความคาดหวังแล้วเนี่ยพอท้ายๆพี่โอก็เลยหวังมากไปกว่านั้นอีกก็เลยคิดว่าเอ้ยหักคะแนนดีหรือเปล่ามันไปไม่ได้อย่างหวังบางในบางจุดแต่พอคิดดูแล้วเขาทำถึงขนาดนี้
อืม ครับ
กับหนังที่เราไม่เคยเห็นแบบนี้มานานแล้วอะ
อืม
แล้วผู้กำกับก็ด้วยวัยขนาดนี้แล้วสามารถ ต่อเดินเรื่องต่อจากภาคที่แล้วได้อย่างเนียบทั้งที่มันทิ้งห่างกันมา24ปีแล้วแล้วนักแสดงดาราต่างก็ สาดพลังนะครับ
ครับ
พี่โอคิดว่าก็เลยมันไม่มีจุดให้หักคะแนนไม่กล้า <laughs> นะครับก็เลยเอาไปเลย10เต็มถึงแม้ว่าอาจจะเป็น10เต็มที่น้อยกว่า10เต็มของภาคที่แล้วก็ตามแต่ก็คือเพดานแล้วล่ะครับก็
อ่าฮะ แตะถึงเพดาน
ใช่ถ้าพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องก็ต้องขออภัยไว้ณโอกาสนี้นะครับพี่หนุ่มมีอะไรทิ้งท้ายไหมเอ่ย
ทิ้งท้ายก็มาดูกันครับสำหรับคนชื่นชอบหนังแนวนี้ครับรับรองเต็มอิ่มครับ
ครับ เราเรียกว่าหนังแนวจักรๆวงศ์ๆได้ไหมครับ ว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
เฮ้ยมันก็เกือบนะมีการวางแผนอะไร
มันมีเชื้อมีราชวงศ์มีการชิงราชบัลลังก์มีอะไร
อ่า
เหมือนกันมีนางสนมแอบฟัง
ใช่ใช่
มีปุโรหิต
<laughs>
มีการต่อสู้ประลองมีทหารมหาดเล็กมีทาสมีมันครบสูตรจากวงเป๊ะเลย
ครับ
ครับก็ใค
ถ้าชื่นชอบก็มาชมกันได้ครับ
รชอบหนังจากวงนะครับแบบพระทินวงศ์แก้วน้ำ
<laughs> มันไม่เหมือนดินี่มันพันกว่า
โอเค
มันเป็นความอะไรนะการดำเนินชีวิตหรือการที่ของเรื่อง
เขา กำลังทำลายอาณาจักรแล้วฉะนั้นเราพอกันเพียงเท่านี้แล้วนะครับ
ตอนนี้อาณาจักรโรมล่มแล้วครับอาณาจักรโรมัน
ครับ เขาไม่ให้ถ่ายครับ
งั้นผมก็ ขอลาก่อนพี่
ครับ
สวัสดีครับอย่าลืมติดตามชมช่อง
สวัสดีครับครับ โอเคนิติเทพของพี่โอ๋นิติเทพนะครับโดยที่มีพี่หนุ่มปรเมศเป็นแขกรับเชิญและเป็นโปรดิวเซอร์ประจำช่องครับ
อ๋อขอบคุณครับบ๊ายบาย